วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี เป็นสถานศึกษาที่มีระบบการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน รวมถึงเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อให้สามารถผลิตบุคลากรด้านอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคมและตลาดแรงงาน ซึ่งทางวิทยาลัยได้จัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติงานจริง โดยส่งไปฝึกและศึกษางานตามสถานประกอบการต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีต่อสาขาที่จะเรียน และเป็นแนวทางการศึกษาในการเรียนอาชีวศึกษาอีกด้วย วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีได้มุ่งเน้นในการสร้างองค์ความรู้ในด้านวิชาชีพ โดยการเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและหลากหลาย ให้กับนักเรียนนักศึกษาอย่างเต็มที่ ทั้งในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส และหลักสูตรระยะสั้น และจากการที่ได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปี 2551 รวมถึงผลงานต่างๆ ก็ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีได้เป็นอย่างดี วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี มุ่งมั่นที่จะพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการอาชีวศึกษา สู่สังคมอย่างมีคุณภาพ รวมถึงการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียนนักศึกษา เพื่อให้เป็นคนดีของสังคมต่อไป สมดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า สามัคคี มีวินัย ใฝ่ความรู้ ชูคุณธรรม เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ